รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดย
สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้ Eyes on Globe หรือหมุนตามโลกยังอยู่กับอาจารย์ธนพรศรีประยูรนะครับผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายต้องบอกว่าท่านเป็นผู้คนที่บุคคลที่พูดอะไรแล้วชัดเจนแล้วไม่มีอ้อมค้อมและเชื่อมั่นเพราะฉะนั้นคนที่ฟังก็จะเกิดความเชื่อมั่นและมีแนวโน้ม ต้องบอกหลายๆประเด็นที่ท่านพูดนั้น ก็จะเห็นว่าพรรคการเมืองนั้นหยิบประเด็นนั้นไปทำนะครับวันนี้เรายังอยู่กับอาจารย์ธนพรศรีประยูรสักครู่กลับมาพบกับท่านครับ เอาละครับช่วงนี้สัปดาห์นี้เรายังอยู่กับอาจารย์ธนพรไปพบกับท่านเลยครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ธนพรมาขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับผม
อาจารย์
ครับ
เมื่อเราพูดกันไปเรื่องของอุปสรรคคุณพิธาที่อาจจะต้องเผชิญเรียกว่า
<laughs> ฮะ
confrontation นะทีนี้มาพูดถึงว่า
ครับผม ครับ
เรื่องของตัวเลขตอนนี้313 แล้วอาจจะพยายามที่จะดึง
ครับ
พรรคเล็กพรรคน้อยไปอีกสัก10เสียง20เสียงนะ
ครับ
มันก็ยังต้องการนี้
ครับ ครับ
เสียงจากสวอยู่ดี
ครับครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็จะบอกว่าถ้าจะไปหวังภูมิใจไทยนี่เขาปิดประตูแล้วนะ
ครับ
ประชาธิปัตย์ก็ไม่แน่ถ้าทัวร์ลงหนักๆนี่อาจจะถอยเหมือนกันผมว่านะเพราะต้องคิดถึงอนาคตพรรคตัวเองด้วย
ฮะ <laughs> ครับ ถูกละถูกครับ
นะ ส่วนพรรคเล็กพรรคน้อยไม่ผึงอย่างชาติพัฒนาชาติไทยพัฒนา
ครับผม ครับ
คุณหนูนาก็ออกมาบอกแล้วเขามีจุดยืนเขาเองอย่ามากดดัน
ครับ ครับผม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะไม่เหลือพรรคไหนแล้วที่จะไปร่วม
ครับ
ขืนรวมให้ทายยังไงได้อีกสัก10-20เสียง
ครับ
ก็ยังขาดอย่างน้อย30หรือ40เสียง
ครับ
ก็แน่นอนหนีไม่พ้นต้องไปเจอสว
ครับ
และอาจารย์คิดว่าสวจะ ลงมติให้เหรอ เพราะสวหลายคนหลายท่านพี่ผู้หลักผู้ใหญ่ออกมาบอกเลยนะเออ
<laughs> ต้อง เอาอย่างนี้เนาะอาจารย์เนาะ ชั่วโมงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าพรรคก้าวไกลเขาก็คงพยายาม
เออ เออ
นะครับซึ่งความพยายามจะสำเร็จหรือเปล่าในอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าเขาต้องพยายามแหละ
อ่า อย่างที่อาจารย์บอกตั้งได้แต่ไม่รู้จะ
นะครับ ฮะ
มีอำนาจตั้งแต่ไม่รู้จะตั้งได้หรือเปล่านี่อีกเรื่อง
ถูกฮะ แต่ว่าช่วงนี้ต้องออกแรงให้เยอะนะครับแล้วผลจะออกมาเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับก็ออกได้ทั้งสองอย่าง
เออ อืม อืม ครับ
อาจจะสวท่านอาจจะ เข้าใจก็ได้หรืออาจจะไม่เข้าใจก็ได้ซึ่งอันนี้ผมถึงได้เรียนย้ำก่อนว่าเราต้องเข้าใจระบบ
อืม อืม อืม
นะครับพอเราเข้าใจงี้ปุ๊บเราก็จะได้รู้สึกว่า ผมขอโทษนะอาจารย์นะ
อืม
บรรยากาศที่บอกเฮ้ยจะต้อง ลงถนนต้องอะไรเนี่ยมันจะได้บอกเฮ้ยระบบเนี่ยถ้าพรรคที่1มันไม่ได้มันก็ไปสู่พรรคที่2นะครับเพราะนั้นไอ้ความคิดที่บอกว่าจะต้องไปบิ้วอารมณ์กันอะไรกันเนี่ยมันต้องเอาหลักตรงนี้ก่อนนะครับว่าการเมืองมันไม่มีทางตัน
อืม อืม อืม
นะครับพรรคที่1จัดไม่สำเร็จพรรคที่2ก็ไปจัดแทน
เออ
พรรคที่2จัดไม่สำเร็จก็ภูมิใจไทยก็ไปจัด
เออ
ภูมิใจไทยจัดไม่สำเร็จลุงป้อมก็ไปจัดมันก็เรียงตามลำดับแบบนี้
ก็เป็นไปตาม หลักการอืม
ถูกครับเพราะนั้นผมเอา
อืม
ตรงนี้ก่อนนะครับคราวนี้ถามว่า
อืม
สถานการณ์ในตอนนี้ที่อาจารย์ถามว่าสวจะเพิ่มไหม
อืม ยังไงต้องเชื่อต้องขอเสียงสวแน่นอน
คือ ผมพูดตรงๆนะ
เออ
วันนี้ผมคิดว่ามันมีเรื่องอยู่บางเรื่องนะครับซึ่งอาจจะ
อืม
เป็นข่าวลือก็แล้วกันนะครับแต่ว่า
อืม
ข่าวลือมันคือความจริงที่ปิดไม่มิด
อ่า
นะครับว่ามันมีความพยายามนะครับของบางพวกบางกลุ่ม
อืม
นะครับซึ่งก็อยู่ในนี่แหละเป็นคนเก่าๆนี่แหละ
เออ
นะครับพุ่งตรงก็พยายามใช้มุกการแจกกล้วยเอาให้กับสว
อืม
นะครับเพื่อที่จะดึงเสียงสวที่อาจจะยังไม่สบายอกสบายใจ
อืม
นะครับเพื่อที่จะ มาสนับสนุน
แต่แจกกล้วยคราวนี้ปิดไม่มิดแน่นะ
นะครับ ก็แต่คราวนี้
อ่า อ่ะโอเค
ที่มันซับซ้อนก็คือว่าคนแจกเนี่ยนะครับไม่รู้หวังดีประสงค์ร้ายเพราะพรรคก้าวไกลไม่ได้แจก
อืม เออ
นะครับแต่กลายเป็นกลุ่มอื่นแจก
อาจารย์เรามองว่าก้าวไกลใหญ่ก็ไม่แจกถูกไหม
นะครับ ไม่แจกฮะแต่กลุ่มอื่นแจกนะครับ
อ่า เออ
ซึ่งกลุ่มอื่นแจกเนี่ยนะครับมันก็ต้องไปตีความกันต่อใช่ไหมครับว่ากลุ่มอื่นที่เขาแจกเนี่ยเขาคง พุ่งตรงนะเขาคงไม่ได้แจกให้คุณพิธาเป็นนายก
เออ
ใช่ไหมฮะเพราะนั้นไอกระบวนการแจกกล้วยกันตรงนี้นะครับมันก็ต้องติดตามกันต่อนะครับว่าลูกจะเข้าทางยังไงซึ่งมันอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจของสวส่วนใหญ่เขาก็ได้นะครับแต่ผมเอาสถานการณ์มาเล่าให้ฟังว่ามันมีการ
เออ อืม อืม ครับครับ
เขาเรียกมันมีการเดินเกมกันอย่างนี้อยู่นะครับ
อืม ครับ
แต่ณวันนี้นะครับที่คุยกับอาจารย์ตังเนี่ยนะครับ
อืม
ทราบมาว่าวันที่ 23 พฤษภา
อืม
จะมีตัวแทนพรรคก้าวไกลนะครับเข้าไปที่วุฒิสภา
อืม อืม
เพราะวันนั้นจะมีการประชุมอยู่แล้วนะครับก็จะเข้าไปทำความเข้าใจไปอะไรต่างๆผมแค่คิดว่าพรรคก้าวไกลก็ต้องทำแบบนั้นนะครับส่วนสวจะ
อืม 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 ต้องใช้ความ
ฮะ
ศักยภาพเต็มที่แล้วใช้ความอย่างที่อาจารย์บอกว่า
ถูกฮะ ฮะ ครับ
สุภาพอ่อนน้อมถ่อมตน
ครับผมก็เข้าไปชี้แจง
อืม อ่า
นะครับเพราะนั้นแต่สายไฟเนี่ยนะครับอะไรเออาก็
อืม อืม อืมไขว่ห้างเหรอสายไขว้เหรออืมอืม
ไปอะไรล่ะ ไปด่าเขาอะไรเขาถอนงอกบ้างอะไรบ้างเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้ก็คงจะต้อง
อืมอืม ต้องเปลี่ยนละ
ไม่ใช่เวลา
คือต้องเปลี่ยน mindset ละอืม
ครับผม ไม่ใช่เวลาจริงๆผมอยากเรียนก่อนนะว่า
อืม
แฟนคลับพรรคก้าวไกล
อืม
นะครับก็ขอเรียนย้ำว่าวันนี้ ทุกคน
อืม
ให้โอกาสพรรคก้าวไกลหมดเลย
อืม
นะครับเพราะนั้นการจะจัดตั้งได้หรือว่าไม่ได้เนี่ยนะครับอันนี้เป็นฝีมือโดยแท้
อืม อืม อืม
นะครับ
แล้วยังไง30เสียงนี่
ก็ตอนนี้
อืม
ก็ต้องไปเพิ่มให้ได้ผมถึงบอกเป็นฝีมือ
เออ เออ
โดยแท้ใช่ไหมครับคำว่าฝีมือของผมคือว่า
ครับ อ่ะ
ท่านจะไปชี้แจงท่านจะทำยังไงก็ว่ากันไป
เดี๋ยวสมมติว่าทัพ เอาเราฉาย
ครับ
scenario เนี่ยถ้าเกิด
ครับ ครับ
ก้าวไกลไปไม่ถึง
ครับ
ฝันไม่ถึงฝั่งเนี่ย
ครับครับ
ก็เป็นเรื่องของพรรคที่สองทันทีเลย
ก็จะกลายเป็นพรรคที่2พรรคเพื่อไทยเขาก็ต้องมาจัดรัฐบาลแทน
เออ
ซึ่งมันก็ขั้นตอนเดียวกัน
ซึ่งตอนนี้ อันนี้เขา
นะครับ
โทษนะเขามองแบบนี้ไหม
ครับ
ตัวพรรคร่วมเองเขาอาจจะมองอย่างนี้ไหมว่า
ครับ ครับ ครับ
ท้ายที่สุดเนี่ยถ้าไปไม่ถึงฝันเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เป็นโอกาสของเพื่อไทยแน่นอน
แน่นอนครับวันนี้ทุกพรรคก็ทราบกติกานี้ดี
เออ เออ
นะครับเพราะนั้นแล้วผมถึงได้เรียนอาจารย์ไงบอกว่า
อืม
ช่วง60วันนี้พรรคก้าวไกลก็ทำให้เต็มที่
อืม
นะครับเพราะนั้นแฟนคลับพรรคก้าวไกลหรือผู้ติดตามสนใจ
อืม
เหตุการณ์บ้านเมืองเหมือนอย่างเราเนี่ย
อืม
ถ้าเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะได้ไม่ต้องไปเครียด
อืม
หลายๆคนเครียดหลายๆคนมาบ่นกับผมอาจารย์เดี๋ยวจะมีม็อบมีอะไรกันอีกผมบอกเฮ้ย
เออ
เข้าใจระบบหรือเปล่านะครับ
ม็อบไม่เป็นผลดีนะม็อบไม่เป็นผลดีนะ
ผมบอกว่าเฮ้ย
เผลอๆอาจจะเปิดช่องให้
ฮะ
เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะ
ผมบอกว่า
อืม
พรรคอันดับหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าเขาทำไม่สำเร็จพรรคอันดับสองเขาก็จัดต่อกระบวนการมันเป็นแบบนี้
อืม เออ อืม
นะครับแล้วพรรคอันดับสองเนี่ย
เรียกว่าเป็นมันเป็น gentleman agreement ในหลักสากล
ถูกฮะ แล้วพรรคอันดับสองเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับสสเขาก็น้อยกว่าพรรคอันดับหนึ่งประมาณ 10คนเท่านั้นเอง
อืมอืม อืม เออ
นะครับพูดตรงเนี่ยถ้าพรรคอันดับสองเขาจัดเขาอาจจะ ไปดึงดูดใช่ไหมครับ พรรคอื่นมาอะไรมาอันนั้นมันก็เป็นฝีมือของเขา
เพื่อไทยเป็นไปได้ว่า
ครับ ครับ
เพื่อไทยเขามองข้ามช็อตตรงนี้ว่า จะไปถึงจุดนั้น
คือพูดตรงนะอาจารย์พรรคที่เขาผ่านประสบการณ์มาเยอะเนี่ย
เออ ประสบการณ์คือผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะอืม
เขา มองออก
เออ
นะครับว่าเรื่องที่ดำเนินการเขาต้องดำเนินการอะไร1
อืม เออ
2 3
เออ
แต่ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เขาทำกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยผมถึงได้ย้ำไงว่า
เออ เออ
ทุกพรรครักษา มารยาททางการเมืองอย่างดีแล้วผมก็คิดว่าบรรยากาศอย่างนี้เนี่ยมันก็ให้โอกาสกันเต็มที่
มารยาททางการเมืองอืม ทั้งในเรื่อง ลง Facebook ต่างๆให้สนับสนุนเต็มที่นะแต่ว่าเมื่อ
ครับ ครับ
ก้าวไกลไปไม่ถึงตรงนั้นอันนี้
ครับ ครับก็เป็นสิทธิ์ของพรรคเพื่อไทยเขา
ก็โดยเป็นสิทธิ์ของพรรคเพื่อไทยเขา
ถูกต้องครับ
อ่ะทีนี้
ครับ
ถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำอาจารย์ตอนนี้ก็เปลี่ยนมุกเลยสิ
ครับ ครับ ครับ
พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติอาจจะมีโอกาสเลยดิ
ครับ เอาแน่นอนฮะ
ใช่ปะ
คือผมพูดตรงๆนะ
เออ
พร
ผมถึงถามว่าเผลอๆเนี่ยผมเชื่อว่าเพื่อไทยมองข้ามช็อตตรงนั้นไปแล้วนะ
รคเพื่อไทยเนี่ยนะ ในความเป็นจริงเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาก็คุยกับพลังประชารัฐ
เออ เออ เออ
ได้
อืม
คุยกับรวมไทยสร้างชาติได้
เออ
นะครับแต่เพียงแต่ว่า ก็ต้องดูท่าทีของท่านพลเอกประยุทธ์
อืม
กับพลเอกประวิตร
อืม
นะครับว่าจะไปต่อทางการเมืองหรือไม่
อืม
นะครับซึ่งดูแนวโน้มเนี่ยนะครับผมพูดตรงๆนะทั้งสองท่านเนี่ยก็คงจะ
อืม
มีแนวโน้มที่จะเห็นว่าภารกิจที่แบกรับมา
อืม
8-9 ปีเนี่ยนะครับท่านเห็นว่าท่านก็ถึงเวลาที่ท่านจะต้องส่งมอบให้คนอื่นดำเนินการต่อ
พอแล้ว อืม อืม
ผมพูดตรงนะ
เออ
ถ้าอาจารย์เห็นนะวันที่วันเลือกตั้งเสร็จนะ
อืม
ท่านนายกกลับบ้านเนี่ย
อืม
นะครับท่านนายกก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรแล้วถัดจากวันนั้นมาเนี่ยนะครับท่านก็ให้สัมภาษณ์ในทางที่ดีอ่ะ
อืม อืม
แล้วเราก็จะเห็นว่า activity ของรวมไทยสร้างชาติกับ activity ของ ลุงป้อมพลังประชารัฐก็ไม่มีพรรคไหนไปทำตัวเป็นอะไรฮะไปจัดรัฐบาลแข่งเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย
เออ เออ เออ
หรือไปเป็นอุปสรรคในการทำหน้าที่ของพรรคก้าวไกล
เพียงแต่ลุงปู่พูดชัดเจนว่า
ครับ
ขอทำหน้าที่
ใช่ครับ
ที่ยังละทิ้งไม่ได้คือ
ใช่ครับ
ยึดถือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ครับผมครับผม
และอีกมีอีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนถามอาจารย์
ครับ ครับ ครับ
วันที่คุณพิธาเขาเชิญไปทาน Dinner Talk
ครับผมครับ
หรือ Dinner Discussion อะไรกันนะเป็นการที่จะรวมตัว
ครับผมครับ ครับ
ให้สื่อมวลชนเห็นขั้นแรก
ครับ
เรื่องของ Coalition Party
ฮะ
ใน 313 ตรงนั้นเนี่ย
ครับผมครับ
ผมไม่เห็นคุณอุ๊งอิ๊งคุณเศรษฐาอันนี้เป็นก๊อกสองหรือเปล่า นี่ผมพูดตามเลยนะ
<laughs> ก็เอาผมมองในแง่ดีก่อนนะอาจารย์
เออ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 
มองในแง่ดีก็คือว่าคุณอุ๊งอิ๊งกับคุณเศรษฐาเนี่ยท่านอาจจะไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรค
เออ เออ
นะครับแต่มันก็จะมีปัญหาอีกนะว่าเอาแล้วคุณสุริยะเป็นหรือเปล่า
เออ เออ
ใช่ไหมครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยการที่คุณอุ๊งอิ๊งกับคุณเศรษฐาไม่ไปเนี่ยมันมีความหมายทางการเมือง
เออเออ เออ เออ มันอาจจะมีก๊อกที่สองหรือเปล่า
มันมีความหมายทางการเมืองว่า
เออเนี่ยผมมองอันนี้สำคัญนะ
พรรคเพื่อไทยเขาก็คงจะ
เออ
มีแผนสำรอง
อืม
เขาเรียกอะไร แผน A แผน B
เออ
ใช่ไหมฮะ
เออ
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจกันนะครับว่าทุกพรรคการเมืองเนี่ยก็ต้องมีแผน
เออ
A แผน B
เออ
ใช่ไหมครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยมันก็เป็นเรื่องที่เราต้องเข้าใจเขานะครับว่าเขาก็มีสิทธิ์ที่จะมีแผน
อืมอืม
A แบบนี้
เอออืม
แผน A คือตอนนี้คือไปร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับก้าวไกลแต่ถ้ามันพรรคก้าวไกลจัดตั้งไม่สำเร็จเขาก็ต้องไปสู่แผน
อืม
B
อืม
นะครับเพราะนั้น เกมของคุณอุ๊งอิ๊งกับคุณเศรษฐาเนี่ย
เขาไม่เสียด้วยเพราะเขาไม่อยู่ในที่ประชุมถูกไหม
ก็น่าจะเตรียมไว้เป็นแผน
เออ
B
เออ
นะครับนะครับ
ผมถึงถามอาจารย์ตรงนี้เพราะว่า <laughs>
<laughs> นะครับ
คือถ้า ผมคุยอาจารย์มากเนี่ยมันต้องดูให้ละเอียดนะ
ครับ ฮะถูกฮะ
อะไรต่างๆเนี่ยบางทีมันถ้ามันซ่อนได้เนี่ยมัน
ต้องดูทุกช็อตครับ ถูกฮะ
ต้องเข้าใจ
ถูกครับ ถูกครับ
อาจารย์อ่ะทีนี้พออย่างนั้นแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมากลับมาเรื่องของ
ครับ ครับ ครับผม
พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นไปได้ไหมว่า
ครับ
เพราะว่ายังไงเพื่อไทยรวมอีก70
ครับ
76 เสียงของ
ครับ ครับ
พลังเพื่อ พลังประชารัฐกับ
ครับผม
รทสชรวมไทยสร้างชาติก็ 76ก็จะได้เท่าไหร่อ่ะ
ครับ ครับผมครับครับผม ครับ
140บวกกับ 76ก็ยังต้องมีสว
พุ่งตรงนะ ไม่มีปัญหาหรอกครับคือถ้าสองพรรคนี้เข้ามาเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิ ถ้าลงป้อมถ้าเอาสองปั๊มนี่สวจบเลย
สวเขาจบอยู่แล้ว
เออ
นะครับผมพูดตรงๆนะ แล้วพูดจริงนะถ้าจะเอาเฉพาะตัวเลขของสสของสมมุตินะถ้าก้าวไกลจัดไม่สำเร็จ
อืม
แล้วพรรคเพื่อ
เพราะที่เขาบอก 310 313เสร็จสำเร็จจะเป็นยากเลย
สมมุติว่า พรรคเพื่อไทยเขาต้องจะจัดต่อเนี่ย
เออ เออ
ส่วนของพรรคก้าวไกล150ใช่ไหมครับเราก็ลองเอาพลังประชารัฐบวกรวมไทยสร้างชาติ
เออ
บวกกับภูมิใจไทย
เออ
ก็มันก็ประมาณ140เศษ
เออ
เห็นไหมฮะเพราะนั้นมันอาจจะไม่ถึง313นะครับในภาพรวมแต่ถามว่ามันเกิน250มาเยอะไหมล่ะเกินเยอะ
เออ อ่า เออ
นะครับรัฐบาลก็สามารถจัดตั้งได้
เออ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับพรรคเพื่อไทยก็คงจะรอให้พรรคก้าวไกลเนี่ยดำเนินการให้เสร็จสิ้นกระบวนก่อน
อืม เรียกว่า
นะครับ
ให้สุดไปเลยให้สุดๆไปเลยเออเต็มที่อืม
ให้โอกาสกันอย่างเต็มที่นะครับผมถึงได้เรียนไงครับว่า
อืม
วันนี้เนี่ยพรรคก้าวไกลก็ต้องแสดงศักยภาพนะครับท่านก็ต้องใช้เทคนิควิธี
อืม อืม
นะครับใช้ สารพัดอย่างแหละนะครับในการที่จะไปแสวงหาความร่วมมือความสนับสนุนนะครับ
อืม อืม ครับ
ขณะเดียวกันพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับ ก็ซุ่มรอแผน B อยู่
เออ
ซุ่มรอ
เพื่อไทย
เอาโทษพรรคเพื่อไทยก็ซุ่มรอแผน
<laughs> แฟนบีอยู่
B อยู่ แล้วก็
แต่ที่บอกว่าไม่เข็นคุณอุ๊งอิ๊งคุณเศรษฐานะ
ฮะ
อ่ะเดิน
แล้วพรรคเพื่อไทยก็คิดว่าถ้าแผน A นะครับเป็นไปเกิดอุบัติเหตุกับแผน A พรรคเพื่อไทยก็คงจะต้องเตรียมแผน
เออ เออเออ
B พร้อมเพื่อที่จะประกาศตัวเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแทนทันทีครับผม
เออเออ แล้วที่บอกว่าจะไม่ร่วมกับสองลุงนี่มันพลิกได้เลยใช่ไหม
โอ้ ผมคิดว่า
<laughs>
สองลุงท่านก็ทราบดี
เออ
แล้วผมฟันธงเลยว่า
คือต้องบอกอย่างนั้นก่อน เออ
ถ้าถึงวันนั้นเนี่ยนะครับถ้าแผน
เออ
B นี้เกิดขึ้นนะครับซึ่งมีโอกาสสูงอยู่
เออ เออ
นะครับลุงตู่กับลุงป้อมเนี่ยจะไม่ลงมา
เออ
ก็เท่ากับว่าเงื่อนไขเรื่องสองลุงเนี่ยไม่มีแล้ว
เออ
นะครับอันนี้ก็คิดว่าอันนี้เป็นแผน B
ถ้าอย่างนั้นถ้าแพลน B ถ้ามองอยู่แล้วของแพลน B ของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ที่พรรคเพื่อไทยเตรียมไว้ ครับ ครับ
แสดงคุณอุ๊งอิ๊งอาจจะมาเป็นนายกได้
ก็สิทธิความชอบธรรมก็เป็นของคุณอุ๊งอิ๊งเพราะว่าพรรคก้าวไกลไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ใช่ไหมครับ
เป็นอย่างนั้นนะ เออ เออ หมายถึงถ้าลุงป้อมยอมปล่อยวาง
ครับ อ๋อแน่นอนฮะก็พรรคเพื่อไทยเขาอันดับหนึ่งอ่ะแล้วคุณอุ๊งอิ๊งก็เป็น
อืม เออ
แคนดิเดต
เออนายกอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งเช่นเดียวกัน มันก็เป็นสิทธิ์ของคุณอุ๊งอิ๊งนะครับ
แสดงว่าเลือดเข้มกว่าน้ำมาตลอด
เหมือนทานก๋วยเตี๋ยวเรืออาจารย์ เวลามันจะข้นมันจะอร่อยต้องใส่เลือดใช่ไหมฮะมันใส่น้ำไม่อร่อยไงเพราะนั้นเลือดย่อมข้นกว่าน้ำนึกถึงเวลาเราทานก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ
โอเค อันนี้ชัดเจนนะอาจารย์นะ
ครับผมใช่ครับ
ก็เราก็ ขอ
ครับ
เป็นกำลังใจให้ก้าวไกลทำให้สำเร็จ
ครับผม ครับ
แต่ว่านอกจากก้าวไกลจะยอมแต่ผมไม่รู้ว่าในนโยบายเปลี่ยนประเทศเนี่ย
ครับ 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 ฮะ
จะถอยได้ไหม
ครับ
เพราะว่าถ้าถอย1-2ไม่ได้เนี่ยก็มีโอกาสที่เพื่อไทยจ
ครับ ผมอยากจะ
ะเป็นแกนนำ
เชิญชวนกันอย่างนี้แล้วกันเนาะ
เออเออ
ผมคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่คนไทยก็ให้ความสำคัญนะครับผมคิดว่าในเรื่องนี้
อ่า
เราอย่าไปตีกรอบว่าเฉพาะสวหรือนักวิชาการนะครับคนไทยพี่น้องของเราโดยทั่วไปเนี่ยก็สามารถแสดงความเห็นได้
อืม อืมอืม อืม
ผมคิดว่าพลังทางสังคมเนี่ยนะครับก็จะเป็นเสียงสะท้อน
อืม ครับ
ที่ดี
ครับ
นะครับแล้วอะไรที่คิดว่า ถ้า เสียงในสังคมดัง
อืม
บอกว่าเฮ้ยมันควรจะต้องยืดหยุ่นนะ
อืม
มันก็อาจจะออกมาในทางยืดหยุ่น
อืม
ใช่ไหมครับ
เพราะถ้าตึงก็อาจจะก้าวไกลก็ยิ่งเสียโอกาสไปมากขึ้น
ถูกครับเพราะฉะนั้น ผมถึงได้บอกว่าถ้าเรามองกัน
แต่จริงผมเสียดายผู้นำ พิธาเขานะอืม
ในเชิงระบบเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าวันนี้สิ่งที่เราน่าจะดีใจร่วมกันได้ก่อนนะครับอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องจัดตั้งรัฐบาลนะ
อืม อืมอืม ครับ
จากการเลือกตั้งครั้งนี้ผมคิดว่าเรามีเรื่องที่เราดีใจได้3เรื่อง
อืม
หนึ่งก็คือจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ยมากที่สุดจริงๆนะครับอันนี้ถือว่าเป็นชัยชนะของพวกเราทุกคน
75%ถือว่าสูง ครับครับ
อันที่2ก็คือว่าเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลเรายึดแพทเทิร์น
อืม อืม
อันดับ1 จัดก่อน
ครับ ครับ
ไม่มีการจัดแข่ง
อ่า
แล้วอันดับที่3เนี่ยนะครับเรื่องความคิดนะครับของบางภาคส่วนเดิมที่คิดว่าจะจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยไม่มีผมคิดว่า3เรื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นชัยชนะร่วมกัน
อืม อืม อืม
นะครับส่วนการจัดตั้งรัฐบาลในตอนนี้เนี่ยมันมีกระบวนการ
อืม
คุณสมบัติของคุณพิธาก็เป็นไปตามกระบวนการกฎหมายนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เราทำความเข้าใจมันแล้วเนี่ยเราจะติดตามมันได้อย่างสนุกสนานนะครับแล้วก็ไม่ได้ไปอินอะไรกับมันจนเสียหลักการไปหมดนะครับ
อืม อืม ครับ ก็ดีใจที่ว่าไม่มีการที่แย่งกันจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ
ก็ต้อง เป็นไปตามประชาธิปไตยอันนี้สมบูรณ์เลย
ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
นะครับแต่ถ้าเบอร์หนึ่งทำไม่ได้เบอร์สองเขาก็ต้องก็เป็นสิทธิ์คอยโดยชอบธรรม
ครับผมก็เป็นสิทธิ์ ของเบอร์สองครับถูกต้องครับ
ต้องถือว่าทุกอย่างนั้นเป็น legitimacy หมด
ถูกต้องครับ
เป็นความชอบธรรมทั้งหมดไม่มีการกลั่นแกล้ง
ใช่ครับถูกต้องครับ ใช่ครับ
หรือว่างูเห่าตอนนี้ทั้งหลายกินน้ำบนบกไปหมดแล้ว
<laughs> ผมเชื่อว่าตอนนี้ยังไม่เกิดสถานการณ์งูเห่า
อาจารย์ เออ
นะครับแต่
ตกลงยังฟื้นคืนชีพได้เหรอ
อ๋อยังฮะตอนนี้ยังไม่เกิด
เออ
โน่นเลยครับผมเชื่อว่าโน่นแหละจนกว่าจะตั้งรัฐบาลเสร็จค่อยว่ากันนะครับ
โอเค ครับแม่วันนี้ต้องกราบคุณท่านอาจารย์ได้ว่าพูดทุกอย่างชัดเจนตรงประเด็น
ครับผม ครับ ครับ
ไม่มีอ้อมค้อม
ครับผมครับผม
และ การฟังและเริ่ม
ครับ
ทำให้เกิดศรัทธาและความเชื่อมั่นขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับผมครับกลับขอบพระคุณครับ
ครับ ครับคุณผู้ชมครับนั่นคือท่านอาจารย์ธนพรศรีประยูรพูดไว้อย่างชัดเจนนะครับว่า scenario 1จะเป็นไง scenario 2ถ้าเพื่อไทยจัดตั้งเป็นแกนนำนั้นจะเกิดอะไรขึ้นมองเห็นชัดเจนแล้วนะครับนั่นคือคำตอบทุกอย่างที่อาจารย์ธนพรศรีประยูรฝากไว้ครับเอาละครับอย่าลืมนะครับช่วงหน้าดูพระอาจารย์วชิระเมธีในช่วงของหมุนตามธรรมผมขออนุญาตลาไปพร้อมกับท่านอาจารย์ธนพรศรีประยูรนะครับผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบาย ติดตามย้อนหลังดูทีวีย้อนหลังได้ทาง Merit TV Fan Page ทั้งทาง Facebook และ YouTube ขออนุญาตลาไปพร้อมกับท่านอาจารย์ธนพรศรีประยูรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กับคุณท่านอาจารย์ครับ
ครับผม
พระอาจารย์ครับผมชอบคำสอน ที่พระอาจารย์ยกมาบ่อยๆ
อืม
พุทธภาษิตที่กล่าวไว้ว่า จิตเตนะนิยติโลโก
อืม
โลกหมุนไปตามความคิด
อืม
พระอาจารย์ช่วยขยายความให้หน่อยครับ
จิตเตนะนิยติโลโกโลกหมุนไปตามความคิด
ครับ
หรือฝรั่งเขาแปลไว้ว่า we are what we think
Wow we are what we think
ใช่ไหม
ครับ
ก็คือเราคิดอย่างไรเราก็จะได้คุณภาพชีวิตอย่างนั้น
อืม
สิ่งนี้มันจริงเสียยิ่งกว่าจริง
ครับ
ในมุมมองของพระพุทธศาสนาหรือในมุมมองของจิตวิทยายุคใหม่เนี่ย
อืม
เดี๋ยวนี้เขาก็ยืนยันตรงกันว่า คุณภาพชีวิตของเรานะ
ครับ
มันจะเป็นยังไงมันขึ้นอยู่กับคุณภาพจิตของเรา
อืม
คนที่คิดอะไรบวกๆนะคนที่มองโลกอย่างมีความหวังเขาก็จะใช้ชีวิตอย่างมีความหวัง
ครับ ครับ
คนที่จิตเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นเขาก็เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นแต่คนที่คิดว่าเอ้ยคนอย่างเรามันสู้คนอื่นไม่ได้
อืม ครับ
สิ่งดีๆมันมีสำหรับคนอื่นเท่านั้นมันไม่เหมาะสำหรับคนอย่างเรา
ครับ
คนอย่างนี้ไปอยู่ที่ไหนก็จะล้มเหลว
ครับ
ต่อให้ย้ายไปอยู่ประเทศที่เจริญที่สุด
ครับ
แต่ด้วยคุณภาพจิตที่ด้อยที่สุดคุณก็จะไม่พบกับความเจริญเหมือนที่คนอื่นเขาเจอ
อืม ครับ
ตรงกันข้ามแต่คนที่คุณภาพจิตดีไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แย่ที่สุดก็ยังประสบความสำเร็จได้
อืม อืม
ลูกสังเกตไหม
ครับอืม
นักกีฬาวิ่งมาราธอนระดับโลก
ครับอืม
ส่วนใหญ่นะมาจากซีกโลกแถวไหนแถวแอฟริกา
ครับ
ดูสภาพแวดล้อมของแต่ละคน มันมีนักวิ่งมาราธอนระดับโลกคนหนึ่งนะเขาไม่เคยมีรองเท้าวิ่งเลยนะ
อืม ครับอืม
แต่ทำไมเขาประสบความสำเร็จ
อืม
เพราะอะไรเพราะใจของเขาไง
ครับอืม
ใจของเขาบอกว่าการวิ่งนะสิ่งสำคัญมันไม่ใช่ว่ามีรองเท้าที่ดีที่สุดนะ
ครับ
สิ่งสำคัญก็คือมีหัวใจที่เป็นนักสู้ที่สุดต่างหาก
ครับ
พระอาจารย์ได้อ่านชีวประวัติของโรนัลดิโญ่นะเขาบอกว่าตอนที่เขายังเด็กแล้วพ่อบอกให้เขาว่าเนี่ย เวลาจะเล่นฟุตบอลนะไม่ต้องสวมรองเท้าหรอกเพราะลูกสวมรองเท้านะลูกจะไม่ได้สัมผัสเวลาลูกวิ่งอยู่บนพรมหญ้านี่
อืม ว้าว
เวลาลูกเตะฟุตบอลลูกก็จะไม่รู้สึกว่ามันขนาดไหนเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
อย่าไปแคร์รองเท้าเขาก็เลยฝึกเตะฟุตบอลโดยที่ไม่มีรองเท้าสวม
ครับ อืม
วันหนึ่งเขากลายเป็นนักฟุตบอลระดับโลก
ครับ
เขาให้สัมภาษณ์ว่า ตอนนั้นนะอันที่จริงพ่อไม่มีเงินซื้อรองเท้าให้ผม
อืม
แต่พ่อไม่ใช่คนที่จะยอมจำนน
ครับ
พ่อปลุกพลังผมด้วยการบอกว่าไม่ต้องใส่รองเท้าหรอกเตะด้วยเท้ารุ่นๆนี่แหละมันรับสัมผัสได้ดีนัก
อืม
แล้วผมก็เลยเติบโตมาอย่างนั้นด้วยความเชื่อมั่นว่าเท้าเราเนี่ยดีที่สุด
ครับ
มันไม่เกี่ยวกับรองเท้า
ครับ
และในที่สุดเขาก็ไปจนถึงแชมป์โลก
ครับ
เห็นไหมเพราะอะไรเพราะพ่อเขาปลุกพลังเขาไงแต่ถ้าพ่อบอกว่าลูกเอ้ยเรามันไม่มีรองเท้านะลูก
อืม ครับอืม
เพราะฉะนั้นเราเล่นอยู่แถวบ้านเราก็พอแล้วอย่าฝันถึงระดับโลก
ครับ
เนี่ยถ้ามีใครสักคนหนึ่งมาชวนลูกคิดลบพูดลบและทำลบลูกจะมีวันไปถึงเวทีโลกไหม
อืม ไม่ครับอืม
เพราะฉะนั้นพ่อเขาก็ปลูกไฟในตัวเขาให้มีความเชื่อมั่นในตัวเขาว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับรองเท้า มันเกี่ยวกับว่าลูกรักที่จะเป็นนักฟุตบอลหรือเปล่า
ครับ
มันเกี่ยวกับว่าลูกซ้อมหรือเปล่ามันเกี่ยวกับว่าลูกทุ่มเทหรือเปล่า
อืม ครับ
ถ้าลูกรักที่จะเป็นนักฟุตบอลถ้าลูกทุ่มเทกับมันวันหนึ่งลูกจะไปถึงเวทีโลก
ครับ
แล้วในที่สุดนักฟุตบอลคนนี้ก็ไปเป็นแชมป์บราซิลจริงๆเห็นได้อย่างว่าคิดอย่างไรได้คุณภาพชีวิตอย่างนั้นนี่คือความหมายของจิตเตนะเนยติโลโก
ครับ อืม นิยติโลโก
โลกหมุนไปตามความคิดคำว่าโลกก็คือชีวิตของเรา
โลกหมุนไปตามความคิด ครับ
เราคิดอย่างไรเราได้คุณภาพชีวิตอย่างนั้น
ครับ
คิดดีคุณภาพชีวิตดี
ครับ
คิดไม่ดีคุณภาพชีวิตก็แย่
ครับ
คิดให้ตัวเองชนะก็มีโอกาสชนะคิดดูถูกตัวเองว่าเราสู้ใครไม่ได้เราก็แพ้ตั้งแต่ยังไม่ขึ้นเวที
ครับ